เอานะครับตันประเสริฐนะต้องขออภัย
ครับเดี๋ยวขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมชื่อ อ้อครับพัศกรตันประเสริฐครับอยู่ราชบุรีครับ ทำงาน เป็นผู้บริหารครับเป็นผู้จัดการภาคอาวุโสบริษัท AA ครับ
ก็นะคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราถือว่าจริงๆแล้วเราต่อไปเราคงมีการขับเคลื่อนกิจกรรมร่วมกันอีกหลายๆอย่างเลยนะครับ
ครับ ถูกครับ
โดยเฉพาะกิจกรรมวันนี้มีหลายอย่างเลยแต่ก่อนอื่นนะก่อนที่เราจะเชิญประธานขึ้นมาเปิดงานนะครับเราจะขออนุญาตที่จะแนะนำแขกผู้มีเกียรติซึ่งถือว่าเป็นแขก
ครับ
VIP ที่ท่าน ในฐานะที่ปรึกษาเกียรติศักดิ์ของเรานะหลายท่านเลยที่ได้สละเวลามาร่วมกิจกรรมกับพวกเรามาโดยตลอดนะครับ
ครับ
ซึ่งจะขออนุญาตที่จะแนะนำ ท่านที่ปรึกษาเกียรติศักดิ์นะครับที่ท่านได้เดินทางมาร่วมงานท่านแรกขออนุญาตแนะนำท่านพลตำรวจเอกบุญชัยชื่นสุชนครับปรบมือเป็นเกียรติต้อนรับท่านครับ
เชิญครับท่านครับ
ครับและก็ท่านต่อไปนะครับขออนุญาตท่าน ถือว่าท่านโฆษกนะครับขออนุญาตติดปากเรียกท่านแต่ท่านโฆษกนะครับท่านพลตำรวจตรีดร.ทรงพลวัฒนชัยครับขออนุญาตปรบมือ รับท่านครับ
พี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ พี่ป๋อมนี่น่ารักมาก
ครับขออนุญาตปรบมือต้อนรับท่านพลตำรวจตรีทรงภูมิประภานนท์ครับปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ ครับแล้วก็ท่านต่อไปนะครับขออนุญาตท่าน พลตำรวจตรีชวิโรจน์สวัสดิบุตรนะท่านผู้การชวิโรจน์นะขออนุญาตครับท่าน เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านผู้การ7นะครับท่านพลตำรวจตรีสุรชัยเจ็ดพี่น้องร่วมใจปรบมือเป็นเกียรติต้อนรับท่านครับ นะครับท่านรองสุธีพรหมรีครับ ครับท่านรอง นะครับท่านรองภาค7นะครับซึ่งถือว่า
ร้องเพลงเพราะมากครับเพราะมากร้องเพลงเพราะมาก
ครับ แนะนำท่านเชิดศักดิ์บุญบำรุงพี่ขิงจรัญครับ จริงๆก็บอกพี่ขิงจรัญทุกคนจะรู้นะ ครับซึ่ง เดินครับแล้วก็ท่านต่อไปนะครับขอแนะนำท่านประธานก่อตั้งของพวกเรานะประธานก่อตั้งชมรม นักบินสร้างสรรค์ของพวกเรานะท่านวิชิตมณีวัฒนานะครับเมื่อกี้สักครู่ท่านร้องเพลงเพราะมากเลยนะสองเพลงนะครับ ครับขออนุญาตแนะนำท่านประธานสุชาติอำนาจวิภาวีครับ นะประธานนักธุรกิจโชคดีนะ แล้วก็
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเจนเทิลแมนของชมรมเรานะครับท่านประธานชมรมเราครับพี่เล็กครับขอเสียงปรบมือดังๆครับพี่น้องครับดังๆครับ โอ้โห
คุณวิพงศ์รัตนศิริวิไลนะครับเรียนเชิญครับ
ครับ กราบสวัสดี ผู้ใหญ่ที่ผมเคารพรักทุกคนนะครับท่านที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ท่านที่ปรึกษาอาวุโส คณะกรรมการแล้วก็สมาชิก ที่รักทุกๆท่านนะครับ ก็บรรจบมา ครบเดือนละอย่าง รวดเร็วเลยนะ เดือนหนึ่งก็ผ่านไป วันนี้ก็ มาถึง ปลายเดือนตุลาอีกแล้ว นะ แป๊บเดียว นะครับแต่เป็นวันที่ผมเนี่ยรอคอย ผมอยากเจอพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน นะมาเจอหน้ากันกินข้าวร้องเพลงกัน สนุกสนาน นะครับมีอะไรก็พูดคุยกัน ก็ ครั้งที่แล้วเราจัดที่ เชียงกาลีล่านะครับ เพื่อนสมาชิกมากันเยอะมาก จนต้องเสริมโต๊ะขึ้นมา มาวันนี้เรามาจัดที่แกรนด์ไชน่านะครับ อาหารเนี่ย ผมพยายามที่จะ คัดเลือกแล้วก็เน้นอาหารอร่อยๆมาให้พวกเราทานกัน ในวันนี้เนี่ย ผม คิดว่า เพื่อนจะมากันเนี่ย ไม่มากเพราะว่าหลายคนเนี่ยไปต่างประเทศ หลายคนติดภารกิจไป งานกฐินนะครับช่วงนี้มีงานบุญมากมายเลย ก็รู้สึกดีใจมากที่วันนี้เนี่ยยังมากันได้ มากมายขนาดนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่เสียสละเวลาแล้วก็มาร่วม พบปะเจอกันนะครับใน บรรยากาศดีๆความรู้สึกดีๆด้วยกัน นะวันนี้หลายคนที่ไม่เคยร้องเพลงก็ได้ขึ้นมาร้องเพลง ผมไม่ได้ร้องเพลงมานานแล้วแต่ผมเห็นพี่ๆเพื่อนๆร้องเพลงโดยเฉพาะเฮียเตยผมก็เลยอยากร้องบ้าง นะครับเฮียเตยสุดยอดเลยครับวันนี้ร้องเพลงให้พวกเราฟังครับครับขออนุญาตเปิดการสังสรรค์นะครับของชมรมนักธุรกิจสร้างสรรค์วันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ก็ ขอบคุณพี่เล็กมาก
ครับ
ปรบมือให้กับท่านประธานพี่พงศ์ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมากครับ
Happy birthday to Happy birthday Happy birthday ขอกราบเรียนเชิญท่านพลตำรวจเอกบุญชัยชุติชนครับ
ใน วาระเดือนตุลาคมนะฮะ เป็นเดือนเกิดของคุณทิติรัตน์หรือเจ๊เนาตั้งชัยเกียรติใช่ไหม ภรรยาคนสวยของหมอสุนทร คงหอม หอมทั้งวันทั้งคืนเลย มีคมสารด้วยเหรอ อ้าวเสือเล็กไม่เกี่ยวใช่ไหม อ้าวแล้วขิงไทยรัฐเหรอ อ้าวแล้วสุธีพรหมลีเกี่ยวได้ป่ะอ้าวโอ้โห ฮะ นี่กองเชียร์เหรอ อ๋อสุธีเกิดเดือนนี้เหรอ เนี่ยพวกนี้ได้เปรียบได้สอนยุทธการอีกปีหนึ่ง หมายความว่าเกิดเดือนตุลา ได้อีกปีหนึ่ง พวกเราเนี่ยในนามของ ท่านประธานชมรมนะฮะ เสือเล็กนะครับ แล้วก็ อะไรที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะแต่เห็น บ่นกันทุกคนว่าไม่เคยมีใครมาปรึกษาเลยใช่ไหมครับ <laughs> แล้วก็ มวลสมาชิกของชมรมนะครับ นักธุรกิจสร้างสรรค์แล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับพวกเราก็มาร่วม จิตร่วมใจกันนะฮะ ตั้งสัจจะอธิษฐาน รัตนาคุณพระรัตนตรัยนะฮะ ได้โดยบรรดาประทานพรที่ท่านที่เกิดในเดือนตุลาคม 2540 2540เอาไม่ใช่เอาไม่ใช่ ผิด ฮะ
2499
นะครับ ให้ท่าน สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะฮะจิตใจสดชื่นแจ่มใสเบิกบาน ปราศจากโรคาพยาธิ และอุบัติภัยทั้งปวง ท่านจะเดินทางไปไหนให้ปลอดภัยทุกที่ทุกทางทุกกาลเวลา จะประกอบกิจการใดขอให้ประสบความสำเร็จสูงสุดนะครับเป็นที่รัก นับถือคนทั่วไป และขอให้ มีเงินทองใช้อย่างอุดมสมบูรณ์ตลอดกาลนานครับ
Happy birthday
To you.
ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ ใช่